มาเค้นมา <laughs> เอามา เที่ยวหน่อยโอ้โห สวย <laughs> อู้สวยค่ะหญิงไทยใจงามมาเดินแบบ <laughs> มาซื้อของ โอ้โหโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยค่ะสวยๆโบกมือ <laughs> โบกมือค่ะโบกมือสวยๆโอ้โห หญิงไทยใจงามมาซื้อของค่ะ
ยัง ตัง ตัง ตัง
สวยค่ะ
กำไรเกินและสินค้า
สวยค่ะ สวยเนี่ย โอเคสวยมากค่ะ
แมคโครแอปพลิเคชันถ้าใครยังไม่เป็นลูกค้าสมาชิกแมคโครสมัครฟรีวันนี้
<laughs>